อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องแก่นกินชมด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างมาก ครับพี่น้อง วันนี้พาทำปลากระพงนึ่งมะนาวพี่น้อง นี่ ประมาณ 6-7 ขีดนะครับ ตัวนี้ ตัวไม่ใหญ่ นึ่งแล้วครับ นึ่งแล้ว เดี๋ยวจะไปเตรียมน้ำจิ้ม น้ำราดพี่น้อง น้ำราด นึ่งเรียบร้อย จะสุกแล้ว รออีกแป๊บนึงพี่น้อง เดี๋ยวไปคอยทานด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มก่อน พี่น้อง มาทำน้ำจิ้มน้ำราดปลานึ่งมะนาว จะมีกระเทียมแล้วก็รากผักชีพี่น้อง เทียม พริกขี้หนู เหมียวหลบไปหลบไป มากวนอีกแล้ว ใส่ตามชอบเลยนะพี่น้อง แล้วก็โขลกให้หยาบๆ นะ ไม่ต้องแหลกมากพี่น้อง เดี๋ยวคอยติดตาม ขออนุญาตโขลกก่อน นี่ครับพี่น้อง แค่นี้พอ หยาบๆ ไม่ต้องเอาละเอียดมาก เดี๋ยวเราก็ไปปรุงรสตามชอบ เปรี้ยวหวาน เดี๋ยวไปเติมแล้วก็ปรุงรสเสร็จเราก็ไปเอาราดตัวปลา เดี๋ยวไปเตรียมก่อนพี่น้อง ครับพี่น้อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมเหมือนเดิมพี่น้อง หลังจากห่างหายไป 7-8 วัน เนื่องจากติดภารกิจ ก็กลับมาเจอกันอีกทีพี่น้อง มา วันนี้ ปลากระพงนึ่งมะนาวพี่น้อง ปลากระพงนึ่งมะนาว นึ่งสดๆ ร้อนๆ อยู่ ก็มีผักแกล้มนิดๆ หน่อยๆ วันนี้ไม่เน้นผักพี่น้อง ทำเอง ปลาตัวไม่ใหญ่หรอกพี่น้อง ประมาณสัก 5 ถึง 6 ขีดประมาณนี้แหละ ข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวมาแกล้มพี่น้องวันนี้ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ซื้อกล่องใหม่แล้ว ดาวกล่องใหม่ออกมาแล้วพี่น้อง อ่ะ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมเหมือนเดิมพี่น้อง ไม่ว่าพี่น้องจะอยู่ต่างบ้านต่างแดนต่างประเทศ ชมแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังแรงใจ และเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนผมอย่างเป็นทางการนะพี่น้อง มา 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 มาแซ่บๆ ด้วยกันเลยพี่น้องวันนี้ โอ้ย เนื้อขาวๆ พี่น้อง ใส่กระเทียมโทนด้วยนี่ กระเทียมโทนพี่น้อง ซื้อมา มา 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 สุดยอด สุดยอด เห็นไหมพี่น้อง สะตอก็มี คะน้ากรอบก็มี นึ่งมะนาว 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 ทำเอง ทำเองกินเองพี่น้อง อากาศร้อนพี่น้อง ร้อนมากเลย เป็นนี้ด้วย ไอ้ PM 2.5 เต็มเลยพี่น้อง ทั้งวันเลย ตั้งแต่เช้า มันดี มันมีทะเลพี่น้อง หอมมะนาว อร่อยพี่น้อง สดๆ กับข้าวก็ดี กับแกล้มก็สุดยอดพี่น้อง สะตออยากให้อร่อยเผาไฟฮะ หอมด้วย มีทั้งกระเทียมโทนกระเทียมใหญ่พี่น้อง โรยหน้าไว้ แกล้มอร่อย สุดยอด กระเทียมโทนพี่น้องเอ้ย มา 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 เอา เพื่อพี่น้อง มันสดๆ เลยพี่น้อง เนื้อหวานมากเลย กะพง กะพง แซ่บ แซ่บ เฮ้ย เอาพี่น้อง อิ่มเรียบร้อย กินไม่หมดหรอก กินได้ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งก็ยังอยู่ เดี๋ยวไว้กินต่อพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้อง เอา สำหรับวันนี้ ดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมด้วยนะพี่น้อง เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆ ไป คอยติดตามว่าผมจะนำเมนูอะไรมาเสนอพี่น้อง แล้วก็สำหรับวันนี้ช่องแก่นกินชมจากลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ